สวัสดีเพื่อนๆนะคะวันนี้เลสโรตาร์นะคะนำพิกอาการนำมาให้เพื่อนๆได้เล่นกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะคราวนี้ท็อปปีที่เราจะเล่นกันในวันนี้นะคะก็คือเขารู้ไหมนะคะว่าเราหึงเขานะ mm hmm. เดี๋ยวเรามาแอบ,บดูกันนะคะ mm hmm. คราวนี้ในส่วนของตัวคลิปเนี่ยอาจจะเหมาะสําหรับคนที่มีคนคุยนะคะหรือมีแฟนอะไรแบบนี้ก็ได้นะสาหรับคนโสดสนิทนะคะอาจจะไม่ได้เหมาะกับคลิปนี้นั่นเองนะคะแล้วก็การดูเป็นแบบ general นะคะดังนั้นเนี่ยอาจ จะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ,ะในส่วนของการดูก็เลยแนะนําว่าเป็นการดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะไม่ต้องเอาไปใช้ในการตัดสินใจอะไรใดๆนะคราวนี้นะคะในการเล่นผีอากาศเราจะเลือกกลองไพ่นะคะที่มีความรู้สึกดึงดูดมากที่สุดนะคะโดยกองไพ่มีทั้งหมด3กองนะก็กองที่1นนะคะคือกองซ้ายมือนะคะ กองที่2นะคะกองที่3นะคะคือกองทางขวามือยังไงฝากเพื่อนๆน,นะคะที่เข้ามาเล่นเป็นคนแรกๆยังไงช่วยทําทำสแต็มให้ด้วยนะแล้วก็เพื่อนที่เพื่อนๆที่เข้าต่อมานะคะยังไงฝากช่วยกดไลค์ให้คราวนี้นึงเป็นกําลังใจนะคะให้กับคนที่ทําทาส t ต m มตรงนี้ให้ด้วยนะคะคราวนี้วิธีการเล่นนะคะเลือกกองไพ่นะหนึ่งสองสานะคะเลือกกองไหนที่มีความรู้สึกดึงดูดมากที่สุดนะคะสแล้วสามารถกดข้ามนะคะไปฟังคําทํานายในกองนั้นได้เลย ะะโดยถ้าเกิดเพื่อนๆใช้เวลานานนะก็กดหยุดคลิปก่อนนะคะแล้วก็ค่อยๆเลือกนะแต่สำหรับเพื่อนๆที่อยากไปพร้อมๆกับมิ้งนะคะก็เดี๋ยวเราให้เวลา5วินาทีในการเลือกค่ะสำหรับคนที่เลือกพีอากาศกองที่1นะคะเรามาดูกันนะว่าเขาเนี่ยรู้ไหมคะว่าเราเนี่ยหึงเขานะคะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะก่อนอื่นเนี่ยเราขอดูก่อนนะว่าเขาเนี่ยทำอะไรคะเขาทำอะไรให้คุณหึงนะ่ะใบแรกนะคะเป็น6 of sword ค่ะเป็น S of f a n ค่ะแล้วก็4 of cup นะคะ แล้วก็เป็น k night of penacle t นะคะคราวนี้ในส่วนที่ว่าเขาทำอะไรในคุณถึงนะคะคือถ้าดูจากหน้าไพ่เนี่ยก็คือเขาไม่ทำอะไรเลยนะคือเขาไม่ได้ทำอะไรนะ แต่อาจจะด้วยว่าการที่เขานิ่งมากๆนะคะหนึ่งเลยคือความสัมพันธ์ของคุณและเขาอะ่ะเหมือนได้มีการห่างกันออกมาแล้วนะบางคนอาจจะไม่ค่อยได้พูดไม่ค่อยได้คุยแล้วหรือบางคนได้มีการจบความสัมพันธ์แล้วนะคะกับความรู้สึกที่เหมือนกับพยายามจะทนอดทนและยืดหยุ่นปรับตัวกันแบบสุดๆแล้วนะคะแต่ความอดทนอะ่ะมันมีขีดจํากัดนะมันมีจุดสิ้นสุดวันหนึ่งมีใครสักคนเที่รู้สึกว่าไม่ไหวแล้วนะคะความสัมพันธ์ตรงนี้มันก็เลยมีการห่างกันไปนะหรือว่ามีการเลิกลา กันนไปนะคะคราวนี้ด้วยสถานการณ์นะสิ่งที่เขาเป็นนะคะคือเขาเป็น four of c u p ด้วยนะดังนั้นถ้าเกิดคุณนะคะกลับเหมือนมาง้อเขาเหมือนมาทักเขามาพูดคุยกับเขาคือเขาจะทําเป็นนิ่งๆนะคะจะทําเป็นเหมือนไม่สนใจนะคะง่ายๆคือเขาไม่ทําอะไรเลยนะคะดังนั้นด้วยสถานการณ์ที่ว่าเขาทําอะไรให้คุณถึงอะ่ะมนเกิดจากการที่เขาไม่ทําอะไรเลยนั่นแหละมันก็เลยอาจจะทําให้คุณรู้สึกกังวลนะ,นะคะว่าเอ๊ะเขามีคนอื่นหรือเปล่าอะไรแบบนี้เนาะ เท่านี้นะคะเรามาดูกันต่อว่าแล้วพอคุณหึงแล้วค่ะคุณน่ะแสดงอาการอะไรออกไปหรือเปล่าคะเป็น The ะสตานะคะเป็น j u d g ม้น t ค่ะเป็นทรีออฟสอดค่ะแล้วก็เป็น King of War, ะคระาวนี้ในส่วนสถานการณ์ของตัวคุณนะคือคุณเองเนี่ยพยายามที่จะฮิลลิ่งตัวเองนะคะพยายามที่จะเหมือนฟื้นฟูความรู้สึกแย่ๆของตัวเองให้มันโอเคมากขึ้นนะรวมถึงว่าถ้าเกิดคุณละคขมีปัญหาการคุณพยายามที่จะลืมทุกอย่างและพยายามที่จะให้อภัยนะคะในสิ่งที่เขาอาจจะทําอะไรให้คุณเสียใจและแบบนี้เพราะว่าคุณอยากจะกลับมาให้ความสัมพันธ์ตรงนี้มันดีขึ้นนะอยากจะกลับมาพูดคุยหรืออยากจะกลับมาคบกันนั่น ะะแต่คราวนี้ตัวคุณเองอ่ะถึงพยายามจะฮิวแต่มันยังมีในเรื่องของความเสียใจยอยู่นะคะยังมีเรื่องที่เจ็บปวดทั้งนี้อ่ะอาจจะเป็นตัวคุณค่อนข้างจะระแวงนะคะว่าเขานะ่ะมีคนอื่นไหมนะคะเพราะว่ามี t e อ of s o r t ขึ้นมานะคุณอาจจะมีความสงสัยว่าเขาดีวกับใครอีกคนนึงหรือเปล่าอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะคราวนี้อาการที่คุณนะ่ะ ว่าออกอะไรออกไปไหมนะคะต้องบอกว่าอาการของคุณนะ่ะน่าจะมีการออกไปนะคะทั้งนี้ในเรื่องของอาการคุณอาจจะเป็นในเรื่องของการพูดการสื่อสารนะคะเช่นอาจจะมีการเหมือนแบบบน่นมีการเพอร้อว่าทําไมถึงทําแบบนี้ทําไมถึงต้องเป็นแบบนี้อะไรประมาณนี้นะคะคราวนี้คือด้วยด้วยตัวพ่อะ่ะคือมีมีความรู้สึกตัวคุณพยายามจะนิ่งแล้วอะ่ะแต่มันก็มีแอบหลุดไปอะไรอย่างเงี้ยแอบบน่นแอบเพอ้ออาจจะเป็นแบบ ตามแบบ a c e o o o k อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะเช่นถ้าเกิดว่าบางครั้งเราพยายามจะคิวตัวเองอะแต่เราหงุดหงิดอะบางทีมันจะเหมือนกับบางครั้งเราก็ดูเราเข้าใจทุกอย่างจะพักก็โมโ oh หอะไรแบบนี้ก็ได้นะเวลาเหมือนเราไปเจอพวกแคปชั่นคำคมหรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะคะโอเคคราวนี้เรามาต่อกันนะว่าแล้วตัวเขานะคะตัวเขานะ่ยดูออกไหมเขารู้สึกไหมว่าคุณอนะกำลังหึงเขาอยู่ เป็น Wheel of Fortune นะคะเป็น Knight of Pentacles ค่ะแล้วก็ Knight of Sword นะคะเราก็เป็น Ace of Pentacles แบบหัวกลับนะ ในส่วนของตัวเขานะคะคือตัวเขาก็มองว่าความสัมพันธ์ที่มีตอนนี้โอเคมันไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะคุณและเขาอาจจะมีการลดสถานะกันลงนะอยู่ในฐานะของเพื่อนนะคะที่อาจจะเป็นเพื่อนที่รู้ใจนะมากกว่าเพื่อนคนอื่นๆนะคะทั้งนี้ตัวเขาเนี่ยดูเหมือนจะมีความลังเลอะไรบางอย่างแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูเพิ่มกันนะคะคแต่คราวนี้คําถามที่ว่าตัวเขาดูออกไหมนะคะว่าเหมือนคุณมีอาการหึงหวงเขานะ คือจากหน้าไพ่อ่ะมิงเชื่อว่าเขาดูออกนะคะกับความที่แบบอารมณ์ของคุณที่ดูสวิงไปสวิงมาอะไรแบบนี้มันดูแบบมันดูไม่ค่อยนิ่งสักเท่าไหร่แบบนี้คือเขาน่าจะดูออกจากตรงนี้มากกว่านะคะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าตัวเขาเนี่ยคิดอย่างไรหรือว่าลังเลอะไรอยู่คะ สิ่งที่เขานะคะเหมือนกำลังลังเลหรืออยากจะตัดสินใจอะไรบางอย่างสิ่งนั้นคือเป็น two of p e n t a c l e นะคะแล้วก็เป็น queen of fan นะ page of fan นะคะ,ะ,คะแล้วก็เป็น two of swords นะคะอ่าโอเคคราวนี้มิงมองว่าสิ่งที่เขาอะกำลังลังเลอยู่ว่าจะทําดีไหมคือมิงว่าเขาอยากคุยกัคุณอะนะ,ะเขายังมีความรู้สึกเหมือนกับ อยากที่จะดึงดึงความสัมพันธ์นี้อยู่เหมือนกันนะคะหรือคุณ2คนอาจจะยังไม่ได้มีการแบบขาดกันไปซะทีเดียวนะคะอาจจะยังพอมีการติดต่อกันบ้างนะหรืออาจจะมีการยือยืดดึงๆกันบ้างเขาอยากคุยกับคุณนะแต่สุดท้ายเมจบที่ว่าเขาก็ยังไม่ทําอะไรนะเขาก็กลับมาแบบลังเลอยู่ดีนะว่าจะเอายังไงดีนะคะเพราะด้วยสถานการณ์นะของคุณคือความสัมพันธ์นะคะที่มีตรงนี้นะคะคือมัน มันไม่มีความมั่นคงในความสัมพันธ์ตรงนี้นะอะไรอะไรมันก็ดูเหมือนกับมันดูไม่ได้จริงจังเหมือนเมื่อก่อนนะคะมันเลยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทําให้เขาก็ค่อนข้างที่จะนิ่งนั่นเองนะคราวนี้แล้วพอเขารู้ลคะว,ว่าโอเคคุณมีอาการแสดงออกมาแล้วเขาก็รู้นะว่าคุณหึงเขาแล้วเขารู้สึกยังไงคะที่คุณหึงเขา เป็น q u e e n of s w o r d แบบหัวกราบนะคะเป็น f i v e o f f a n นนะในออฟค u p หัวกลับนะคะแล้วก็เป็น Queen of p e n เดอร์เคินะด้วยตอนนี้ตัวเขาคือเย็นชามากๆนะ ซึ่งถ้าเกิดว่าคนรักของคุณไม่เคยเป็นแบบนี้คุณอาจจะช็อกๆเป็นนิดนึงเพราะว่าเขาดูแบบเขาดูเย็นชามากเขาดูไม่สนใจเขาดูไม่แคร์อะไรเลยนะคะอาจจะด้วยว่าคุณละเขาเนี่ยมักจะทะเลาะก,กันบ่อยนะแล้วพอทะเลออกกาะกันก็ชอบเงียบใส่กันแบบนี้ก็ได้นะคะแล้วตัวเขาเองเนี่ยเหมือนกับมีการตั้งความหวังกับความสัมพันธ์ตรงนี้ไว้ค่อนข้างเยอะนะอาจจะแบบ ด้วยความสามารถที่มีเขาคาดหวังว่ามันจะไปได้ไกลนะแต่สุดท้ายมันไม่เป็นอย่างที่เขาหวังนั่นเองนะาะว่าเวลาที่คุณมีแสดงอาการอะไรอย่างเงี้ยเขารู้สึกยังไงคือเขาเองยังนึกถึงคุณนะ เวลาคุณมีอาการเขายังคิดถึงคุณอยู่ตลอดนั่นเองนะคะจริงๆมันก็ยังมีความรู้สึกดีๆให้กันอยู่นั่นเองนะก็เรียบร้อยสําหรับคนที่เลือกผิ้อาการกองที่1นนะคะก็ยังไงฝากเพื่อนๆมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนิดนึงนะคะว่าเพื่อนๆน,นะพยายามที่จะเก็บอาการนะในรูปแบบไหนทําอย่างไรบ้างแล้วคุณคิดว่าเขาดูออกจริงๆไหมนะคะก็มาแชร์กันได้นะคะแล้วก็สําหรับเพื่อนๆน,นะคะที่อยากเป็นครอบครัวเดียวกบเลสลดทาร์ลอตอย่าลืมกดซับสไครต์นะคะแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดกระด,ดิ่งนะ เพื่อรับการแจ้งเตือนจากทางช่องนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมานะคะสวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกพิอากาศกองที่สองนะคะเรามาดูกันนะคะว่าเขาเนี่ยรู้ไหมคะว่าเราเนี่ยหึงเขาอยู่นะคะก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันตรงที่ว่าเขาเนี่ยทำอะไรให้เราหึงคะเขาทำอะไรคะใบแรกนะคะเป็น e i g t of p e n t a c l e ค่ะ แล้วก็เป็น t e o o s w o r d ค่ะ j u s ส,สติกแบบหัวกราบนะคะแล้วก็เป็น King of top นะคะคราวนี้ในสถนานการณ์ของตัวเขานะคะดูเหมือนกับว่าคุณและเขาเนี่ยอาจจะอยู่ในช่วงของการเริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะซึ่งมันจะมีในเรื่องของการแบบพูดคุยกันมีความเหมือนหยอดกันไปหยอดกันมานะคะแล้วก็เหมือนมีความสุขในความสัมพันธ์มากๆเลยนะคราวนี้นะคะปัญหาเนี่ยมันเป็น chain of sort นะคะขอดูเพิ่มนะว่า ตอนแรกเนี่ยในช่วงที่เราเหมือนดีวกันนะคะทุกอย่างมันดูโอเคมากเกิดอะไรขึ้นนะคะอะไรที่ทำให้เขาเครียดคะอะไรที่ทำให้เขาเสียใจยคะ เป็น Queen of c u p นะคะ X of s ออฟนะคะแล้วก็เทนออฟฟานะคะคราวนี้ในส่วนของสถานการณ์นั้นที่ว่ามีเรื่องเครียดนะคะดูเหมือนกับว,ว่าตอนแรกโอเคคุณมีการเหมือนเจอกันนะคะได้มีการพูดคุยทำความรู้จักการทุกอย่างมาดูแฮปปี้แต่อยู่ดีๆก็มีช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะที่มันมีการห่างกันออกไปนะคะแล้วมันเป็นการห่างที่เหมือนกับมันทําอะไรไม่ได้ด้วยเหมือนมันแก้อะไรไม่ได้สิ่งที่ทําได้มีเพียงแค่การเหมือนอดทนรอนะคะซึ่งสถานการณ์ตรงนี้ จะเป็นตัวคุณนะคะดูเหมือนคุณเนี่ยจะมีในเรื่องของภาระอะไรบางอย่างที่ต้องรับผิดชอบเป็นเรื่องงานเรื่องเงินก็ได้นะคะคราวนี้สิ่งที่ตามมาเนี่ยคุณไปโฟกัสในเรื่องงานเงินหรือสิ่งอื่นๆมากมากค่อนข้างมากนะคะทําให้ตัวคุณเลยไม่สนใจคนรักนั่นเองนะคะคราวนี้นะคะนี่คือสิ่งที่ ขยายออกมานะจากเทนออฟส r d ์นะคะก็เลยทำให้เขารู้สึกเหมือนเครียดเสียใจอะไรแบบนี้พอคุณไม่สนใจเขานะคะสิ่งที่ตามมาคือเขาก็จะไม่สนใจคุณเช่นกันนะคะเขาก็เลยเริ่มมีความรู้สึกว่าโอเค งั้นเขาเนี่ยก็จะอยู่กับตัวเองแล้วนะคะการแสดงทั้งคําพูดการกระทำเนี่ยมันออกแนวเหมือนกับว่าเขาจะไม่สนใจคุณเลยนะคะเช่นถ้าเกิดคุณเคยวางแผนกันว่าจะไปเที่ยวหรือแผนของเขาเคยมีคุณอะไรแบบนี้มันอาจเริ่มจะไม่มีแล้วเขาจะบอกเออเขาก็จะไปของเขาแบบนี้นะคือเขาก็เริ่มไม่วางแผนเผื่อคุณอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะอันนี้เป็นตัวอย่างนะมันเลยทําให้คุณอาจจะรู้สึกค่อนข้างเฟลนะคะความสัมพันธ์ที่มีนะคะสิ่งที่ตามมาก็คือเริ่มมีความนิ่งๆ ะะออกแนวเริ่มเกิดความลังเลยในความสัมพันธ์ว่าจะยังไงต่อดีนะคะมันก็เลยดูเหมือนกับความสัมพันธ์ตรงนี้มันก็เลยดูไม่ค่อยพัฒนาไปสักเท่าไหร่นั่นเองนะคะคราวนี้นะคะเรามาต่อกันนะว่าแล้วการที่คุณถึงตรงนี้นะคะคุณได้มีแสดงอาการอะไรออกไปไหมนะเพราะว่าตามท็อปปิกของเรานะเราว่าคุณถึงเขารู้ไหมแสดงว่าคุณถึงอยู่เนะาะคราวนี้นะคะ คุณได้มีการแสดงท่าทีหรืออาการออกไปให้เขาเห็นไหมนะคะเป็น d t ทค่ะ7 of p e n t a c l e ค่ะแล้วก็เป็น5 of เฟนเดเคิลนะคะแล้วก็เป็นเดอะไฮโลฟันนะคะคราวนี้ในส่วนของตัวคุณนะคะถามว่ามีอาการอะกไรออกไปไหมนะดูเหมือนตัวคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันมันอาจจะมีการจบไปแล้วบางคนมีการเลิกลาก,กันไปแล้วถ้ายังไม่ได้เลิกคุณก็อาจจะมีความรู้สึกว่าไปไม่รอดนะคะอาจจะแบบต้องจบลงสักวันหนึ่งเพราะความสัมพันธ์ตรงนี้มันเริ่มมีการเบรกแล้วนะคะเริ่มไม่ค่อยคุยกันแล้วนั่นเองนะแล้วก็มีความรู้สึกถึงการขาดความรักการเอาใจใส่นะคะอาจจะด้วยสถานการณ์ นะที่แบบต่างคนต่างไม่สนใจแล้วว่าคนรักจะเป็นอย่างไรนะคะคราวนี้คือแต่ถ้าจะดูจากหน้าไพ่เนี่ยคือการที่คุณไม่สนใจคนรักอาจจะว่าคุณอะไปสนใจอย่างอื่นมากจนเกินไป แต่อันนี้จริงๆมิ้งมองว่าตัวเขาอาจจะงอนนะนะเขาก็เลยเหมือนกับคุณไม่แคร์เขาเขาก็เลยเหมือนกับทําคืนอะไรประมาณนี้นะคะคราวนี้ถ้าถามว่าคุณนมีหลุดแสดงอาการอะไรออกไปไหมนะคะ mm. The High f แฟนนะคะคือคุณนิ่งมากๆเลยนะคะ mm. คุณไม่มีอาการหรือไม่แสดงท่าทีอะไรเลยในความรู้สึกของคนที่มีความกังวลหรือมีความหึงหวงเขานั่นเองนะ mm. คราวนี้นะคะเรามาต่อกันนะว่าการที่คุณนะคะไม่แสดงออก เลยนะแบบนิ่งมากๆเลยนะคะแล้วเขาล่ะคะรู้ไหมว่าคุณนะ่ะหึงเขาเรามาดูนะเขารู้ไหมคะว่าคุณหึงเขาเขารู้ใจคุณหรือเปล่าคะเป็น King of Sword นะคะแบบหัวกราบนะแล้วก็ The Magician นะคะแล้วก็เอ o o s Sword ค่ะ แล้วก็เป็น n i g h Off ารนะคะเคานี้ในส่วนที่ว่าตัวเขารู้ไหมนะคะด้วยสถานการณ์ตรงนี้นะคืออาจจะเป็นเขาก็ได้หรือเป็นคุณก็ได้นะคะตอนนีออ้อารมณ์ก็ค่อนข้างจะรุนแรงหงุดหงิดได้ง่ายนะแล้วมันจะมีในเรื่องของการโทษกันนะคะเช่นเขาเองก็อาจจะโทษคุณนะว่าเพราะคุณทําก่อนนะคะเขาก็เลยเป็นแบบนี้นะคะหรือบางครั้งเนี่ย เขาอ่ะจะเป็นตัวคู่นะคะที่รู้สึกว่าคือคุณงานเยอะคุณเหนื่อยนะทำไมถึงไม่ทำให้คุณสบายใจหรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะคะมันมีการในเรื่องของการโทษกันไปโทษกันมานะแต่ความสัมพันธ์ตรงนี้มันดูมีการยืมมีการดึงกันอยู่นะคะแต่ทุกครั้งที่เหมือนพอมันจะกลับมามันก็ไม่ได้ให้ความจริงจังอะไรสุดท้ายก็จะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเหมือนกับ ไม่เอาอะไม่ไม่กล้าไปต่อแต่พอจะห่างก็รู้สึกเออก็ดึงกลับมามันมันจะเกิดเหตุการณ์ประมาณนี้นะคะซึ่งตอนนี้ตัวเขาเองก็ค่อนข้างเครียดนะแล้วก็กดดนันแต่ถามว่าเขารู้ไหมนะคะเขารู้ไหมว่าคุณหึงเขาเขารู้นะคะแล้วก็ออกแนวว่ามั่นใจแหละว่าคุณอะต้องหึงเขาแน่ๆนะคะเท่านี้เรามาดูกันนะว่าแล้วเมื่อเขารู้นะคะว่าคุณหึง เขารู้สึกอย่างไรคะ เป็น The Sun ค่ะแบบหัวกลับนะเป็น king of pentacle หัวกลับค่ะเป็น the emperor ค่ะแล้วก็เป็น ten of pentacle นั่นเองนะคะคราวนี้ในส่วนสถานส่วนสถานการณ์นะคะขอภายลิ้นพันนิดน,นึงในส่วนสถานการณ์นะคะคืออาจจะต่างคนต่างรู้สึกก็ได้นะว่าความสัมพันธ์ตรงนี้มันเริ่มมองไม่เห็นว่าในระยะยาวอ่ะมันจะไปได้ในแนวทางไหนนะคะเพราะตอนนี้ต่างคนต่างรักตัวเองแล้วนะคะสนใจแต่สิ่งที่ เป็นความสุขของตัวเองสิ่งที่ตัวเองต้องการนะคะโดยที่เหมือนไม่สนใจแล้วว่าอีกคนน่ะจะเป็นอย่างไรนะคราวนี้นะคะตัวเขาเองเนี่ยเขาก็เป็นตีอิมพีเรอร์นะคะดังนั้นเขาก็เลยจะไม่มีการแอคชั่นอะไรนะคะคือถ้าเกิดตัวคุณไม่ไม่มีท่าทีที่ว่าคุณจะอยากกลับมาอยากจะง้อเขาหรืออยากจะคุยคือเขาก็เลือกที่จะอยู่นิ่งๆเฉยๆนะคะถ้าถามว่า พอเขารู้ว่าคุณหึงเขาเขารู้สึกอย่างไงการเป็นว่ามันมันเป็นความรู้สึกที่เสียใจมากๆอะ่ะอืมอาจจะด้วยคือมิ้งมองว่าถ้าปกติแล้วตัวคุณเป็นคนที่ขี้หึงอยู่แล้วหรือเวลาหึงมีการแสดงออกอย่างชัดเจนอยู่แล้วแต่วันนี้มันเปลี่ยนไปแล้วค่ะคือเขามั่นใจอะว่าคุณนะต้องหึงเขาแน่แต่สิ่งที่คุณแสดงออกมามันคือไฮโลแฟนนะคะ คราวนี้สิ่งที่แสดงออกคือคุณนิ่งมากๆมันก็เลยอาจจะทําให้เขารู้สึกว่าในเมื่อร ok ู้ว่าคุณถึงแต่การการกระทําของคุณมันเปียนะคุณคงไม่ต้องการเขาแล้วจริงๆก็เลยจะรู้สึกว่าเขาได้เสียคุณไปแล้วจริงๆนะมันก็จะทาให้เขารู้สึกเสียใจนั่นเองนะคะ <S <s ก็เรียบร้อยนะคะสําหรับคนที่เลือกพิงอากาศกองที่2นะคะก็ยังไงฝากเพื่อนเพื่อนมาคอมเมนต์นิดนึงนะคะว่า เอ,อ่อทำไมเนี่ยคุณถึงสาม,มารถที่จะนิ่งได้ขนาดนี้นะก็มาแชร์ประสบการณ์กนะคะหรือว่าเขาทําอะไรให้คุณเสียใจหรือเปล่านะ,ะหรือว่าคุณอยากเลิกแล้วคุณถึงได้เลิกเลือกที่จะนิ่งมากๆนะคะคราวนี้ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่อยากจะเป็นครอบครัวเดียวกับเลสโลเทลอ์นะอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีพิกอาการใหม่ๆนะคะหรือว่ามีการดูดวงความรักแบบราศีนะคะทั้งคนโสดแล้วก็คนมีคู่นะคะก็สามารถเข้ามารับชมได้รับชมได้นะจากการกดกระดิ่งตรงนี้จะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนๆรู้สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะคะสวัสดีค่ะ สำหรับคนทีเราบพิยากาดกองที่3นะคะที่ว่าเขารู้ไหมนะคะว่าคุณหึงเขานะคะเดี๋ยวเรานะมาดูไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะว่าอย่างแรกเลยนะว่าเขาทำอะไรนะเขาไปทำอะไรมาคะถึงทำให้คุณหึงคะใบแรกนะคะเป็น s o v e n of c u คนะคะเป็น s of f ่นอฟค่ะ แล้วก็ The f o o l นะคะอืมแล้วก็เป็น Sick of Cup นั่นเองนะคะดูเหมือนสถานการณ์ในสิ่งที่เขาไปทำอะไรมานะคะหนึ่งเลยนะคือเขาเนี่ยน่าจะเป็นคนมีเสน่ห์นะคะเป็นคนเฟนลี่นะก็เลยเหมือนกับว่า มีคนเข้าหาเขาเยอะนะเป็นคนเก่าก็ได้นะหรือเป็นคนใหม่ก็ได้นะคะส่วนหนึ่งอาจจะเป็นบุค,คลิกของเขาด้วยนะคะแล้วดูเหมือนว่าเขาได้มีการไปแอคชั่นอะไรสักอย่างหนึ่งมานะคะซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นปัญหาเลยแหละที่ทําให้คุณรู้สึกไม่พอใจแล้วทาให้คุณรู้สึกหึงนะคะแต่ถามว่ามันมีอะไรไหมดูเหมือนตัวเขาเองก็ไม่ได้อะไรนะคือเหมือนเขาไม่ได้คิดอะไรนะคะแต่ว่าเรื่องราวตรงนี้อาจจะเป็นเรื่องราว กับคนเก่าๆนะคะที่อาจจะเป็นคนที่เขาเคยคุยนะคะคนที่เขาเคยดีวนั่นเองนะคะครั้งนี้ s o v e n of f ค่ะเขาแอบไปแอคชั่นอะไรมา mm hmm. เป็น f o r o ท s ฟส์นะคะแล้วก็ The Devil หัวกลับนะเ i mm ็ดออนะคะ แล้วก็เป็น page of c u p นะคะรูเหมือนกับว่าสิ่งที่เขาเนี่ยไปแอคชั่นมานะคะน่าจะเป็นในเรื่องราวที่ว่ากับใครสักคนอาจจะไปไปเหมือนกับไปพูดคุยไปมอบความรู้สึกดีๆนะคะหรือคำพูดดีๆนะให้กับคนคนหนึ่งที่เหมือนมีการจบความสัมพันธ์กันไปแล้วนะคะเป็นคนที่เคยเหมือนกับทะเลาะกันแล้วก็เสียใจกันมาก่อนนะคะแต่คราวนี้ย ด้วยจากหน้าไพ่นะไม่เหมือนตัวเขาเองอาจจะมีการแอคชั่นนะกลับไปพูดคุยหรือกลับไปทําอะไรสักอย่างแต่ดูเขาไม่ได้อะไรนะแต่ปัญหาก็คือมาจากเรื่องของคนเก่านั่นเองนะคะทางนี้นะคะเรามาต่อกันนะว่าพอคุณนะคะถึงคุณได้มีหลุดแสดงอาการอะไรออกไปหาเขาหรือเปล่าคะ คุณแอคชั่นอะไรนะคุณมีอาการอะไรออกไปไหมนะคะเป็น the chariot นะคะ seat of pentacle ค่ะแล้วก็ knight of cups นะคะแบบหัวกลับนะแล้วก็ t of pentacle นะคะในส่วนสถานการณ์นะคะที่ว่า คุณนะคะแสดงอาการอะไรออกไปไหมนะอย่างแรกเลยคือคุณไม่ชอบอะไรที่มันไม่ชัดเจนนะคะคุณรู้สึกว่ามันต้องคุยนะมันต้องเคลียร์นะคะต้องเอาให้เข้าใจนะคุณไม่โอเคเลยกับการที่ตัวเขานะคะเหมือนกลับไปหาคนเก่าๆมันทําให้คุณไม่แฮปปี้มากๆนะแล้วถามว่าคุณมีการแสดงอาการอะไรออกไปไหมคือมันเหมือนไม่ใช่การแสดงอาการนะคือมันเหมือนกับคุณเรียกเขามาปรับทัศนคตินะคะคือ เป็นการตั้งใจเลยแหละนะไม่ไม่ได้จะต้องการปกปิดอะไรนะคะบางคนมีการเรียกคุยเลยนะคะบางคนเนี่ยเรียกคุยเพื่อปรับตัวทําความเข้าใจกันใหม่นะอาจจะด้วยว่าคุณไม่ชอบนะที่มันเป็นแบบนี้นะคะคราวนี้บางคนเนี่ยอาจจะเป็นในแนวว่าบอกเป็นในในนะคะแต่เป็นในเรื่องของการาสื่อสารเป็นการพูดเนี่ยแหละแต่บางคนอาจจะออกแบบอ้อมๆก็ได้นะคะคราวนี้นะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ว่าแล้วเขาเนี่ยรู้ไหมว่าคุณหึงนะสำหรับคนที่เรียกปรับทัศนคตินะต้องบอกยังไงเขาก็ต้องรู้ใช่ไหมแต่ว่าสำหรับบางคนที่มีการพูดหรือบอกอ้อมๆนะคะ,ะแสดงอาการให้เห็นเลยแหละไม่ได้อยากจะปิดนะคะคราวนี้เขาเนี่ยเข้าใจไหมในสิ่งที่คุณพยายามสื่อสารออกไปเนี่ยว่าคุณไม่ชอบคุณหึงเขาเป็น the ไฮพินสเทนนะคะเป็น4 o f Pentacle นะคะไฟ f ์ออฟสแบบหัวกรับนะแล้วก็เป็น Knight of f a n นั่นเองนะคะคราวนี้ในส่วนของตัวเขานะคะถ้าถามว่าตัวเขารู้ไหมนะคะแน่นอนเขามีบางอย่างเนี่ยเหมือนเขาพยายามจะปิดแหละเขาไม่ได้อยากให้คุณรู้นะคะแต่ปัญหามันตามมาแล้วนะคะเป็น4 o f Pentacle นะคะก็คือ ก็มันมีเรื่องความหึงหวงความประแวงที่ค่อนข้างมากนะั่นหมายถึงว่าก็ออกแนว่าถูกจับได้นั่นแหละนะแล้วเขาคิดเลยว่าเขาโดนแน่ๆน,นะคะเขาอาจจะต้องโดนคุณต่อว่าอย่างรุนแรงต้องมีการทะเลาะกันอย่างรุนแรงนะคะทั้งนี้เนี่ยรู้ไหมนะคะคือรู้นะคะเขารู้แน่นอนนะว่าคุณน่ะไม่โอเคนะคะกับขาตรงนี้นะคราวนี้นะคะเราดูกันต่อว่าแล้วพอเขารู้ว่าคุณหึงเขา เขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะเป็น t h e e of c u p แบบหัวกลับค่ะแล้วก็ s e of s o r d นะคะแล้วก็เป็น n i of s o r d แล้วก็เป็น two of c u p นะคะคราวนี้ในส่วนของตัวเขานะ คือตัวมิ้งมองว่าเขาเองอาจจะเป็นในเรื่องของการที่ไม่คิดอะไรให้รอบคอบนะคะเหมือนกับอ๋อ,อกแนวว่าทําแบบติดสนุกจนเกินไปไม่ได้คิดหรือแบบคือคิดไม่ถึงนะว่าโอเคมันจะมีปัญหาตามหลังมาอะไรแบบนี้น่ะนะคะหรือคิดแบบเออคงไม่เป็นไรหรอกอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งปัญหาตรงนี้อาจจะเกิดจากการเนี่ยสื่อสารนี่แหละนะคะอาจจะเป็นการสื่อสารผ่านทางโซเชียลก็ได้นะคะจาก Facebook IG อะไรแบบนี้หรือสตอรี่อะไรประมาณนี้แอบ,ส,อแอบส่องแอบสืบกันหรือผู้ คุยกันแบบนั้นก็ได้นะคะซึ่งพอเขาดูว่าคุณรู้แล้วนะคือเาเอิก็เครียดนะคะเขารู้สึกมีความกังวลแล้วก็เครียดเลยว่าเอ๊ะมันจะยังไงต่อนะคะแต่สุดท้ายนะคะเป็น two of cups นะกลายเป็นว่าเขาอะรู้สึกดีที่คุณหึงเขานะคะอาจจะเป็นความรู้สึกที่เขารู้สึกได้ว่าคุณรักเขาหรือ มันอาจจะหมายถึงเขานะมีความรู้สึกรักคุณก็ได้นะคือมิงเชื่อว่าด้วยความที่ตัวเขาอะคือคิดไปแล้วนะคะว่าเขาจะต้องโดนหนักแน่ๆน,นะคะโดนหนักในที่นี้นี่หมายถึงว่าทะเลาะรุนแรงนะคะการพูดคุยโดยการไม่ให้เกียรติกันเช่นทะเลาะรุนแรงนะคะพูดจยหยาบคายต่อว่าในที่สาธารณะนะคะอะไรประมาณนี้นะคะหรือทําอะไรเป็นการไม่ให้เกียรติเขาแต่ปรากฏว่า อาจจะเป็นด้วยสิ่งที่คุณทำนะ่ะคุณมีการสื่อสารที่ชัดเจนนะคะคุณมีการเรียกคุยหรือพูดคุยนะคะในทางที่มันค่อนข้างโอเคมากกว่าที่เขาเขาคิดเอาไว้นะ มือมิงก็เลยมองว่าเขาก็เลยค่อนข้างรู้สึกโอเคกับคุณรู้สึกแฮปปี้ในระดับหนึ่งนะคะที่แม้ว่าคุณจะหึงน่ะแต่คุณก็เหมือนยังมีการกระทําหรือการวางตัวที่มันดีนั่นเองนะคะก็เรียบร้อยสําหรับคนที่เลือกพิกอาการนะคะกองที่สานะยังไงฝากเพื่อนๆน,นะคะมาแชร์ประสบการณ์กันนิดน,นึงนะคะว่าสําหรับเพื่อนๆน,นะที่บางคนมีการ เรียกแบบทัศนคตินะคะคุณเตือนเขาอย่างไรบ้างนะหรือคุณบอกอะไรเขาบ้างนะคะยังไงมาแชร์ประสบการณ์กันนะคะแล้วก็สําหรับเพื่อนๆนะคะที่อยากเป็นครอบครัวเดียวกับเลสโลทาร์นะคะอย่าลืมกดซับสไครต์นะคะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะเพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะจากทางช่องเวลามีพิกอาการใหม่ๆกันดยดวงความรักแบบราศีนะคะของคนโสดนะหรือคนมีคู่นะคะก็สามารถติดตามกันได้นะคะสําหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมานะคะสวัสดีค่ะ